รอบวันทันข่าว สพฐ
ครูมัธยมบุรีรัมย์รับการพัฒนาสมรรถนะการเรียนรู้เชิงรุกด้วยกระบวนการ GPAS 5 ขั้นตอน เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2566 นายบุญชาย โชยรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนานวัตกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบ Active Learning สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในสถานศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ มหาสารคาม ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ประจำปี 2566 โดยการดำเนินงานในครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่ 1 กิจกรรมระยะต้นน้ำ การอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาสมรรถนะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยกระบวนการ GPAS 5 ขั้นตอน ของครูสู่การสร้างนวัตกรรมนักเรียน วันที่ 24-25 เมษายน 2566 ณ ห้องประชุมทิวสน โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม และหอประชุมรัตตกุล โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม จังหวัดบุรีรัมย์ กิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับการจัดการเรียนการสอนของครูสู่การพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน พัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติ ระยะ 20 ปี ตามมาตรฐานการศึกษา เกิดนวัตกรรมการจัดการศึกษาด้วยรูปแบบ Active Learning ตามกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS 5 Step ที่ส่งผลต่อกระบวนการพัฒนาครู ให้มีความรู้พร้อมด้านวิชาการ สมรรถนะการจัดการเรียนรู้และการใช้เทคโนโลยี สู่การสร้างนวัตกรรมของผู้เรียน ตามแนวคิดการสร้างสรรค์ทางปัญญา เพื่อการพัฒนากำลังคนของประเทศต่อไป
และทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าว สพฐ สวัสดีครับ